โอ้โหสีรถเป็นโอ้โหโอ้
นางก็ไปเนาะฝรั่งเอามักนางแต่งสูงเลยเนาะ
อืม อากาศดี
วิวนำ
อืม เอ็มพาสินั่งศาลาบ่หรือว่านั่งข้างบนนั่งศาลาเนาะ
เออนั่นได้กันแหละ
เออ เขาเอิ้นเอื้อยมากินนะแม่ใหญ่สมรสจะลงมากินนำซุมเรา มันสิมียุงหลายบ่ล่ะ
เอายังมาจุดบ่
หึ
ยาหมดยากันยุง
อืม แต่ว่าเรากินข้างบนนั่นแหละมันจั่งบ่ได้ขนของลงมา
ว่า
เรียกขนถ้วยติ
กินได้ก่อนเกิดก่อน
ข้างบนนั่นแหละอืม
เพื่อนน่ะกบไปอยากกินน้ำเนาะ
อืม
เอาดีเด้อ นี่นี่เขานี่ละ แม่ ส่วนศาลาก็อยู่เลย ศาลาหันข้างหน้า โอเคจ้ะนี่ละ จักบาทคะ
เนี่ยเดี๋ยวน่าจะเอง
บ่
มาเบิ่งอ่ะ อ่ะจ้ะ
หัวตัด
ป้าจ้ะคือมีเงินหลายแท้ตา
เงินหลายอยู่สิ
เงินหลายตัวเป็นแหนบปะนี่ ว่าเป็นหยัง
เนื้อป่าของคนนั้น
ไป
มันบอก คนละถุง
ฮะ
นี่อร่อยหลายอยู่ไส
พี่เขาลอยอะไรใช่หรอ
หลายแต่เนาะ โอ้แม่นอันน่าเอาแบ่งห้าร้อยให้เราบ่
มึงไงสูงเด้อ
<laughs>
นี่น่ะเด้อ
เออ <laughs> นึกว่าเอาแบงค์ห้าร้อยให้พี่เขา <laughs> จะได้ทวงคืน
รีบดูเพลงเขายังจัดไป
ใช่ ไม่รู้จักเขาเขาเคยเขาเคยเก็บกับอันโทรศัพท์หนู
หาใช้ของให้ละอดโบยี
อะ เออแล้วนะ
นี่เหมือน
แค่นี้ก่อนนะคะมาถึงบ้านแล้วค่ะ <laughs> มื้อนี้สิพาทุเรียนนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> พาจังได๋ละแม่ม
นะโอ้ยห้ามคนหาม
<laughs> จะได้กินบ่มื้อนี้ฮะ พี่น้อง ใช่ล่ะ พาทางใดล่ะ
อืมตัวคืออันมองมันหรือเปล่า
เขาว่าต้องพาก้นกันบ่หรือพาจั่งใด
มาหาเคยเป็น โอ้โหแม่ว่าเป็น มันจะพาไอ้ตามขี่มันหรือเปล่า
บักอันนี้หน้าว่านบักอันนี้มันลีลา
อืม
เนาะ
คนกับภาษา
อืม เบิ่งเด้เล็บเล็บเฮ็ดกากซากอยู่ จักสิตัดเล็บถิ้มก็บ่จักสิจ่งไว้หยังแต่ขี้เดียด เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เขาบอกว่า เออเออไปหามบ่
เอิ้นเอิ้นนะ บ่อันน่าสิพาเอาคลิปเบิ่นเอิ้นอันเขาเจ้ามากินนำ
นะโรด มากินย่ำนะนะหามาพาทุเรียนให้แน่ มาพาทุเรียนให้แน่ มากินย่ำเด้อออกมา พาทุเรียนให้หน้าเนี่ย หาของหมอยามมันแรง
เขาต้องพาแบบนี้
เฮ้ยพาบ่เป็นได้กินเป็นอย่างเดียว
บ่รีบบ่ได้ ลากก็บ่ไป เอาสิได้กินบ่นี่
นี่ ฮะ
มันสิได้กินบ่
กิน
ให้ไทยคิดไว้
อันอันนี้ถ้าใส่เบิดหนามอยู่บ่ฮึ
เขาก็เอาน้ำออกแล้วนะ
บ่
อืม เอาไปน้ำออกก่อนใส่อันนั้นตะแกรง ล้างก็ได้แม่ม โตเนอะ เธอไปไหนมา ฮะ เธอกินข้าวหรือยัง อืม
ลืมฝากซื้อข้าวซองมาไว้ให้มัน
หามเอ้ยสิได้กินบ่นี่หาม
มาหนามากิน
แต่จักอันเท่าไรละแม่ม
มันได้แปดนาทีแต่มั้ง
ยังยังบ่ทันได้ได้ เดี๋ยวให้อันเอื้อยได้แปดนาทีกันแป๊บหนึง โอ้ยสิได้กินอยู่บ่เนาะพี่น้อง คือมากินถูกกินยากแท้แพงกับแพง
เดี๋ยวมาให้ฉันพาหายอันวะ
มันเคยพาเสียแบบ อืม
<coughs> สิได้กินบ่เนาะพี่น้อง
ระวังมือ
ไปวางมืออะไรเนี่ย
ฮะ
อืม
มันสิบ่มุนบ่เพื่อสิได้กิน
ก่อนเมื่อกี้แม่ง
ฮะ
โตวะ
กรีดกล่องเลยก่อน
นี่ติ
อืมกรีดเข้ากลางร่องอย่างเดียวเลยเออกรีดกรีดทุกร่อง
เออเราเคยพา
เออกรีดทุกร่องกรีด
ก็เจ้าเห็นก็เจ้าพาลงคลิปอยู่เขา
อย่ากรีดให้มันถือคู่ เมื่อนั้นลูกค้ามาให้เอื้อยผ่า
ทุเรียน
เอ้ยสีก็สีมันมันจะสุกเนาะ
อืม มันสุกบ่ สุกบ่เขาจะเอามาให้
สุกสุก
อันนี้ก็สุกอยู่เด้นี่
โตที่ไหนเกีย
ต่อ ระวังเขาเหยียบหางนะลูก
กรีดนี่
ฮอดแปดนาทีแล้วไปแม่ม
ว่า
จักนาทีอะไรมานี่ โอ้ยบ่เห็นหู
แปดอะบ่
ยัง <laughs> ชีวิตอ่ะหามอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮอนเอ้า
กรีดร่องที่เมียว่าน่ะแหม่
คันแขว
กรีดกรีดทุกร่องอ่ะ พอจะได้สี่นาที กรีดลงทุกร่องทุกร่องก่อน
อืม
ไปเบิ่งเขาแก่เนาะ
เขาสิแกะให้แล้ว แต่ว่าสิแกะเอง
แล้วใช่คอนเทนต์วะ
เออ สุกอยู่สุกอยู่
เอาเขียงมาห้องบ่
นิ่มพอดีเห็นบ่
โอ้ยมีแฮงสิอันนี้น้ำมันลื่น
เป็นอย่างคุณ
ไปซื้อมาแต่ไสโลละเท่าใด
โลร้อยแปดสิบเนาะแม่มเนาะอยู่ตลาด
เดี๋ยวมันจะอันมันราคา
ถูกอยู่
ราคาพิคเนต
อืมพระพิฆเนศน่ะ
คนได้หลาย
มันมีหลายหลายราคาอยู่
ถ้ากันไปหอดคุณบ่เย็นนี่
ฮะ
ถ้ากันไปหอดคุณติ
เออ ไปไหว้พระคนหลายหลายมื้อนี้หำ
อืม
เป็นแบบค่ะ
มันสิสิบห้าคำ
อืม
บ้านไปไหว้ตายายบ่
ฉันตีโช ฉันตีโชฉันตี
ลากมือมือมือเว้นนี่ลาก ลากไปลากไปหยุดจึกหลุดมือมันติดลงไปบ่
ได้อยู่ว่ะ มันผิดว่ะ
บ่ได้บ่ได้ มันเยอะอีหลี
โอ๊ยตาย เอาบ่วงมาแม่มเอ้ยฮอดแปดนาทีแล้วไปหำนี่
อืม
ฮอดแปดนาทีแล้วไป
ห้านาที
ห้านาทีหนึ่ง
หกหกนาทีเหรอ
เออเออเอออีกสองนาทีอะ
เสียลากตินเนาะ
ลงเสือปิ่นเนี่ย เออจะได้กินอยู่วันนี้เหรอเออ
ว่าสิอาบน้ำเด้อหั่น
ถ้ากรีดร่องเออกรีดร่องกรีดร่องอย่างเดียวค่อยบีออก
ตอนยังอาบ
ถ้าได้ก็กินโลดนี่ ข้อยบ่กินเด้ข้อยซื้อ
เอ้า
จะสีมาเฮ็ดหยัง
มาพาคอนเทนต์ซื่อๆเด้
ถ้าได้แล้วให้เราไปค้นไปฉีกออก
เพราะว่าอัน มันกินแล้วยามันไข้นะ
มันบ่ไผดอกสิบอก
ไข้
แย่งสีใส่
ฮะ
เออเอาฉีกออกบัดนี้อ้าย ถ้าให้ก้นมันสวดสวดกันสวดกันแล้วก็ฉีกออก
สอดกันไหมแม่อันหำ
สอนแล้ว
อืม
อืม
น่ะอ่ะ
ฉีกก้นมันนี่บ่
อืม
เออ
ฮอดแปดนาทีแล้วไปหำยังปาดโถ
เออนั่นเด้
ใส่ล่ะ
อันเด้ให้มันหลุดไปให้
ตา ย
ระวังบ่ปาดข้าง
หยานหยานเลย
กรีดอีกบ่ได้ก็กรีดอีก
กรีดอีกหำกรีดให้มันขาดออกจากกันเป็นท่อนให้ท่อนมันน่ะแม่
ว่าหมด ว่าหมดทุเรียนอ่อนเสีย
อืม มันก็สิสมราคามันนั่นแหละเนาะ เขย่าใส่กันแล้วบ่แม่น
กวนอยู่เวลาที่กวน
มันก็หลอนแล้ว
ป๊าดคือว่าเก่งแท้ล่ะเฮา
เอาก็ออกจังซั่น
โอ้ยออกสวยแล้วเนาะ
สูงเจ้าคือบ่จับเบิ่งมันสูงบ่น่ะเจ้าเอาออกมา
สุก
แล้วตั้งจีบมึงอยู่ตัว
อืมเพราะว่าเขาจิ้มให้เบิ่งอยู่
ให้เอาในออกก่อน
นี่
ปาด
นี่พี่น้อง นี่นี่นี่
ได้กินแล้ว
ปาด
นี่
อ่ะ
อันนี้แหมปาด
นี่ได้กินแล้วดิ
เดี๋ยวล้างมือก่อนเนาะ
นี่แหม
อ่ะ
เจ้าเอาออกมีดแช่ออกนะ
เท่าไหร่ล่ะ
ไป อืม ไปใครมา ปะพอพอ ไข่ต้ม ป่าเราซ้อนให้ใครจุด
อืม
ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
ป่าข้างล่าง
นี่
<laughs>
เฮ้ย ตายเห็ดขลอยอยู่ไหมตายเห็ดขลอยอยู่ไหมพี่น้อง
อ่อนจังล่ะ
อืม
น่าถือนะ ถือทุเรียนนะ
ตายเห็ดขลอยอยู่ไหมเห็ดขลอยอยู่ไหม
ใส่ปากพร้อม
ให้ปากพร้อม
เฮ้ยขยันเป็นไข่ก็เปล่า
เอาเฮ็ดใส่แหเป็นคอนเทนต์เขานี่
ไปยังจะกินอันนี้มันสิไข่บ่
อือฮะ ไข่น้ำอันนั้นอุณหภูมิน้ำมัน
เอาเอาแม่มาไปใส่ตู้เย็นแล้วหมูมันล่ะ
เอาเอาเออไปไว้คุณไม่ได้ไปใส่
ไปใส่ตู้เย็นมื้ออื่นพอมาเพิ่งอีก
ซ้ำนี้กันเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อ